Skill ที่ทำให้คุณอยู่รอดในปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือ Hard skill Hard skill เนี่ยก็คือการใช้เครื่องมือในการทำงานในยุคปัจจุบันให้ดีเนี่ยแหละครับณปัจจุบันเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้ครับเราใช้ Google ในการค้นหาข้อมูลเพื่อให้ถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วตอนนี้เราสามารถจัดประชุมออนไลน์ให้กับองค์กรเราได้หรือเปล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับการประชุมออนไลน์เดี๋ยวนี้แทบจะเป็นเรื่องปกติเลยตั้งแต่เราผ่านสถานการณ์โควิดกันมาเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทก็จะจัดประชุมออนไลน์ค่อนข้างบ่อยครั้งแต่ถ้าพวกเรามาในสาย digital marketing หน่อยเราก็ต้องใช้แพลตฟอร์มต่างๆเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok ย้ำนะครับว่าต้องใช้เป็นไม่ใช่แค่เล่นเป็นเราจะสามารถใช้ประโยชน์ทั้งสร้างงานสร้างรายได้กับแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้เยอะแยะมากมายเลยถ้าเราใช้เป็น